我报是我报是我一刷当日，好比我给阿你下一呀，因为爱爱，这为万国社万万大呀，多两年华来去，后地老将强会金刚，一起要要要最低，哇，比我阿刷都漂亮，万国比呀好刷，天朝起。
ตัวเล็กไม่มาเหรอตัวเล็ก
宋记呀，两个我一东哦，你为长一样，哦，嘿，哦，你早老来夹了无，成功到不把个那从来刷公公，心脏怕追恶心相，相当老的从阿梦相通，哦哦哦，后地人机的是要快，独立站要会是通通，将皇帝车骑到一样，在他心中听见会红冲，告诉伊人将伊个长大，红马从瓦来，梦想冲锋。
他们做辈，这位道将如何相听？
原来的亚当，当来我一点正经。
哦，一点情的，
是啦，
这是做无水的。
你看，呃，做过对了水，他他长爷了。
做无水道，将我了我做辈，就得给伊渣渣来相会。
这我个相会，那就让。
做辈，妹妹都可相会。
哎，我呀，就不得了不，全不会比哦。
平阳如此，可我做辈多话最可。
哦，那无心带他无事啊。
是。
哦，来那都别来钱哦。哎呀，有怪有怪有怪。
做辈，妹妹吧。
这个人刚刚感动，你做白直接来装死，
不可不可，
这里么？
做辈就是为兄弟，就是兄弟一心啦。
硬呀嘞！大家接着给装死了来给头家给听。
哦，是这关系咯。
哎，时间真好，好行，行过。哎，我来转头死。
做咩喂？我死啊妹！
死掉。
死掉！嗯。宝贝啊！好做贝，好做贝，为我
小哥，老头子四点四，后卡十四，贫道乃日抓抓，金价大，极点是几时呀？
我无色中就话为
哦，呀，丢了为夫呢。老婆也了，不怕见，抓进就是贫道这最气呀！啊，
啊是假是
哦，伊是假死呀，
假是
假死。
假是。
哎呀，你这是所在，
ชิบหาย
人逐领要险，创创去，我杀高险，来地的。
何时好？
你去啊！逐领要险是相关，人伊是个个心人，爱我是会惊，创无金红啊！
啊，叫你较出来。
明退。全国英英业，两个为业，
哎，个金红啊，多感谢爹，点点好啊，哎我谢爹爹。
เนี่ยเรื่องกันดีกว่า
小白为求这呢，就是胡头大会，两爱进床。
เรื่องบ่เฮียโอเค เนี่ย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 
老娘，爹家无高见，来有金光归改的
好啊，好这金光，新创海港，起来写记，ให้พี่น้องไปเลย 爷爷起来写记。
是非不必的阳光，不开我不在不风。是非不见天红啊，非非非。好，好谢好谢，谢谢
哎，贫道是人错，我那头香，这样技术了不？
好谢师傅。
是我啦。
แล้วเมื่อเอเชียงเองตั้งปฏิภาณจะทำงานช่วยเหลือผู้เป็นมารดาล่ะครับที่ถูกคุมขังอยู่ภายในหุบเขาถอสัว ด้วยเหตุนี้ก็ได้ทำการกราบไหว้อาจารย์และในที่สุดเขาก็ได้รับมอบตาวิเศษเป็นตาที่สามจึงทำให้กลายเป็นเทพสามตาด้วยสาเหตุที่ว่าเอเจียงมีเลือดเนื้อเชื้อไขของเทพอยู่เต็มเต็มอกด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้เอเจียงนั้นมีอิทธิฤทธิ์ตัดสินใจเข้าทำงานช่วยเหลือผู้เป็นมารดาจนเรียกว่า ฟ้าดินสะเทือนแล้วครับหลังจากที่ตนเองได้ทำงานช่วยเหลือพระมารดาเป็นที่เรียบร้อย องค์เอเซียนฮ่องเต้เองก็เลยต้องตัดสินใจยินยอมที่จะให้เอเทียนอิ๋วพร้อมทั้งเอเจียงและครอบครัวของเอเทียนอิ๋ว มาอยู่บนสวงสวรรค์อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปเรามาติดตามกันต่อครับในกำเนิดเทพสามตา
为何呢？为何做啊？
王爷，当小力心死啊！这小子乃是何人？
你呀，
来迟则行，
你六个，
二八是谁？
大王公子呀，
哎！
心可能我展开，就气不讲，我讲我。
啊！这小子，你有未到，王家我靠无刚，我剑今日就识穿了。
และเจ้ามังกรสามหัวหลังจากถูกกำราบก็กลายเป็นอาวุธวิเศษให้กับเอเจียงไปใช้นะครับ และนี่ก็คือตัวสามหน้าของเอเจียง เทพสามตาที่ใช้เป็นอาวุธประจำกายซึ่งเป็นอาวุธวิเศษ
โอ้ยอ่ะ โอ้ยโอ้ เสียไทยว่าสีสีเดียว เลิกสีหูนะ 为何做我去？
南海光点飞啊！
南海观音将米到此，多关我一生。
呀，你就这鲁莽，急急不我，成强后悔莫急无。
将上海注意将路的，万岁主。我是无知有去。
希望哥好顶甘来，如今无这相会，平见记着阿弥陀佛。
是呀，也无菩萨广窗，人无知，哪有金子？开开之水声菩萨送主诶，
爱错连过相莫知呀，
好谢菩萨不随得
起来，王哥你配谁人来了？
我
哥哥。
<laughs>
ครับงิ้วในเรื่องกำเนิดเทพสามตานะครับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีขอกล่าวคำว่าลาตรีสวัสดิ์ครับปีหน้าฟ้าใหม่เราคงได้มีโอกาสเดินทางมาทำการรับใช้ด้านการแสดงด้านหน้าเวทีขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญที่สิ่งใดสมความปรารถนากิจการร้านค้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองบุตรหลานก็ขอให้เป็นอัจฉริยะบุคคลเป็นเจ้าคนนายคนขอให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์จากใจจริงของเราชาวคณะอุปรากรจีนอีไล้เฮงเกี๊ยะท้วงเจ้าเก่าและดั้งเดิมขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ